สวัสดีครับเอฟซี FC สาวหน่อยเอฟซีลาอุงอิงเป็นจังไดครับเมื่อนี้ได้เบิ้งคลิปยังแนบอเมื่อนี้เมื่อนี้ผมก็เบิ้งเมื่อือพี่น้องเอ้ยก็คลิปอีลาอะไรล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปอีลาพี่ไปเนาะไปเวอร์พอยเนาะงมื่อน,นี้เนาะไปกับไปเห็นยังผมว่ครับผมก็คือคงสิงหูกันสุกนแล้วนะครับพี่น้องก็ไปกับไปทายหมอลำไอด้นเนาะ เบิ้งอีหล่าครับเอบอดโจอยูน่ะนะพี่น้องเอ้ยเบิ้งไก็คือวาน่ะเเห็นบอรับพี่น้องไอ้มอลลม่ดอนน่ะช่องมอลลม่รดอนเนาะเพจเนาะก็คืออยู่บัไดอครับพี่น้องถึงขั้นกับว่าไปไทยอีหล่าอุ้งอิงกับบอดโจมาลงในเพจเพิ่นน่ะนะเบิ้งเลยครับพี่น้องคิดเบิ้งดิครับที่ทายมาลงนี่นี่เพราะยังครับเพราะว่ามีคนเบิ้งมีคนติดตามนี่แหละที่ว่าเป็นยังเขาถึงเอาอีหล่ามาทุกคลิปทุก ทุกเทปเลยเนาะพี่น้องเอามาทุกเทปเลยรอบนี้อีหล่ะบอดายคืองดที่กรงดกรนะครับพี่น้องถึงว่าจะคล้องบอดายไอ้ต้นนองว่าบ่ไดายแบบจังไดละ่ะบ่ได้อันนั้นของจะคลองหน,ะนะน,น้าคลองไอ้ก็อื่นยังหนะโอ้ยเนาะพี่น้องคิดให้นแน่ไหอทีมเจ้าของนะครับพี่น้องถึงสิแม่นบ่แมน่นทีมเจ้าของออกซสิสล่ะก็มาเพราะว่าหยัง เอาง่ายๆก็คือผมความคิดผมก็คือสิดึงเรตติ้งนะครับพี่น้องเพราะว่าอีหลาห่าในเฮ็ดให้เรตติ้งดีอยู่แล้วพอไทยอีหล่าอยู่น้ำแต่คนกับสีถาเบิงร้ายอย่างสีเนาะคนกับสีเบิงซูมือพอมันแบบว่าเป็นบางคลิปบางไอ้ตอนสีเนาะขันเบิงซูมืออสับท้ายล่องแบบอีหล่ามีซูมือซูมือนี่คนกับสิไปเบิงซูมือนี่แหละครับพี่น้องเบิงแล้วก็มีความสุขกันแล้วครับพี่น้องถาเบิง่งเด้อมื้ออื่นบ่ครับจังไดรผมก็บ่กหูผมเนว่านซุขมื้ออื่นแบบว่าครับ ี่ว่าเขาสิดทายนะเนาะทายลงไอช่องหยิบซ้ำนะนาใชเป็นมืออื่นนะเนาะเวอร์พอยไปหูแน่กับตอบแม่มาได้แน่เด้อครับพี่น้องตอบมาแน่ไปหูแน่ว่าแมนมืออื่นบอถีเขาซีลงช่องนะเนาะอันนี้ผมก็ยังมมหมั่นใจผมก็บอแน่น,นอนแต่หูแต่ว่าหล่าไปทายมันอีกนั่ <c oughs> นแหละครับพี่น้องแล้วก็งานนี้ครับพี่น้องโอ้ยมีแต่ระดับดังๆไลยครับมาเป็นกรรมการผมเบิงบ้งเบิ้งแล้วครูสรลางสี่้วพี่น้องเบิ้งที่ครับ รายการนี้คู่สลามาเป็นกรรมการนั่มจากสี่เป็นกรรมการจังไดสังสรรค์กับเฮากับพระท่านเห็นเนาะครับพี่น้องว่าเป็นจังไดว่าคนที่เลือกนะแมนแบบกรรมการหรือว่าไอโคดเนาะกับทัเบิ้ลนะว่าคนที่เลือกนะคือไพ่งสี่หรือบางเทีอาจสิแบบว่าโคดเอกรรมการนะเลือกก่อนก็ได้ครับพี่น้องแล้วโคดก็มาเลือกไอถ่ายเองสี่เนาะเพราะว่ากรบสิเอาคัดเสียงดีๆมาก่อนเผื่อสิบอหายมีคนว่า ว่าว่าแบบว่าเอาบางเครือกัสะอาดเลยแบบว่าขันเป็นอยากจะคล้องเนี่ยคนก็นสิได้บอกว่าเอาแต่อยากจะคล้องเขงาสิเนาะมันก็เลยเอากรรมการแบบดังๆแบบเก่งๆสิเนาะคู่สลาสิโอ้ยเบิ้งแล้วผมอยากเบิ้งล่ะครับว่ามันสิเป็นจังใดครับเพราะถึงยังยังถึงอยากเบิ้งเร็วหนึ่งมีหล่าอุ๋งอิงสองมีคู่สลากสิเบิ้งแต่การตอบโต้ว่าของอีหล่าสิเป็นจังใดังสินเนาครับพี่น้องผมอยากเบิ้งแห้ง อยากเบิ้งคักเลยครับขันมืออ่นเนี่ยขันมันท้ายทอดหกโมงสิแน่นอนครับมันมีช่อง youtube ของไอ้ช่องยุดสามอยู่แล้วเข้าเนี่ยเบิ้งสบายเลยครับพี่น่องเพราะผมเคยเบิ้งอยู่แบบมันเบิ้งสบายแล้วไอ่คนนี้มันมีช่องของ youtube อยู่แล้วสบายครับพี่น้องเป็งไดก็ขับรถกับเบิ้งไปได้นี่แหละครับครับพี่น้องแต่จะมีความสุขนั่งกับการเบิ้งของอิหลานี่แะครับพี่น้อง แล้วก็ไผสีเหลือเนาะไผสีเหลือไผสีอยู่กะเข้ากับทาเบิงมืออื่นนะครับพี่น้องว่ามือมือมือที่ก็อัดเทปมือนีอะไรตัดสินยังบ้องสีเนาะก็ทัดทิดตามยังไดกะเข่ากับติดตามอีหลาอยู่แล้วถึงอีหลาสิเปเล่นไซยูไซเข่ากับติดตามอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าเข้ากับเป็นสนับสนุนอีหลาเนาะคอยเชื่อวงอิงเป็นบางแพ่งหรือว่าสาวหน่อยสีเนาะสาวหน่อยเป็นบันแพ่งนี่เข่ากับคอยสนับสนุนอยู่แล้วคอยเชื่อยู่แล้ว ผมนี่จะเฮ็ดคลิปนี่ผมก็ผมตั้งใจว่าจะเฮ็ดแต่เกี่ยวกับอ้หลา่ากับสาวหน่อยนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับีไปยุ่งกับยังแต่มือหนาอีกดนไปนะอันนั้นบ่แน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าเข้าออมือนั่นอาจจะเป็นจังไดเข้ากับบอท่านหูแต่ตอนนี้ก็เอาอัดคลิปอ้หลา่าเล่นว้าเรื่องคลิปอีหล่าไปก่อนเพื่อจะเป็นแบบยังไงละ่ะก็เริ่มต้นเข้ากับมาทางหนีแล้วเนาะ มันก็ต้องตามไปนั่นแหละครับพี่น้องจังไดก็คอยติดตามคอยเบิ้งคอยแย่งผมแน่เด้อครับพี่น้องช่องเท็กซี่หลงทางชแนลกับช่องเท็กซี่หลงทางช่องใหม่ก็จังไดก็ให้ไปติดตามช่องใหม่ให้ผมแน่ครับพี่น้องเพราะว่าผมสิใดเกิดช่องช่องลักนี่ช่องไงเนี่ยไอช่องที่ผมมีอยู่นี่คนติดตามพกพันคนเนี่ยขันผมขอรายไดบ่ได้ผมก็ขันมีคนติดตามอีกช่องหนึ่งผมอาจจะไปเฮ็ดช่องนั่นนะครับพี่น้องช่องนี้ผมก็เห็นไปสองสองช่องก่อน แล้วกะว่าให้มันเดือนหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องเนาะผมว่าหน่าใิ่ม,มันเกี่ยวกับติลิขอ์ซิตมือวันที่28ดนะครับที่ไปไล่ส้นแล้วคนเบงิงรวมๆแลวค้นเบิงทั้งหมดแแ8ดมื่นแปดนะครับพี่น้องรวมๆได้ครับโบแมนว่าคนมาที่เดียวมืว่นแดโแมนนะครับรวมทั้งหมดแล้วที่คนเบิงนะ่ะคือมื่นแด่นั้นแหละแล้วก็มันกับติลิลซิตแล้วมันก็บ,บอกว่าบล็อกลงคลิปบไดาสินะครับพี่น้องมือนันผมลงคลิปบได้เลยมันโดนบล็อกโดนยังเนี่ยเน่าก็ พ่อผ่านมากอ่ะได้ลงได้ลงยังกะจังไดกะเดี๋ยวจะล่อเบิ่งก่อนครับสักเดือนหนึ่งนี่ลงสมัครเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแต่กระบปงหูว่าชั่วโมงผมสิรดบอบระโงหูอานชั่วโมงรดแล้วมันสีสมัครได้บออันนี้ก็บโปงท่านหู้อครับพี่น้องแต่ผมก็คิดว่าถึงมือนั้นมันก็คงสิบรลดหอกหรือก็อีกสักเดือนสองเดือนก็ได้ครับพี่น้องจังไดก็คอยเฮ็ดไปเนาะแล้วเมื่ออื่นก็เข้ากับ้าเบิ่งไหลซดเนาะอีหละ ไล่สดขายกาแฟอีอยังนะผมก็ลืมเลยว่ากาแฟโฉมยังนะผมลืมแล้วครับโมลืมซื้อมันครับกาแฟยังเนาะลืมเลยนี่นี่นึกบอออกกาแฟยังไอซีเบิงกับเบิงบอเห็นแลครับพี่น้องผมซีเบิงเบิงวา่าสิผมบงเบิง,บง,บงมือมือหนึ่ง,งอะในลูกเออยู่ไหนเนะที่พ่อดูผ่านมา ดูได้ันพูดได้คู่อของข้อช่องข้อมันพูดได้อยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสเอาง่ายๆกับคือมืออื่นกัเป็นการไล่ซดกาแฟกันละกันะครับพี่น้องจังใดกับไพ่หูก็ตอบมาแน่ได้ครับเด้อตอบในนี่ตอบมาแนะ่ตอบให้หูว่ามืออื่นกาแฟยังกัตอบไม่ได้บอกบอกไม่ได้เด้อครับจิตใครหูจังใดกัเหากับถาเบิ้งนอะในไล่ซดมืออื่นว่าช่องใดกัแล้วก็ถาเบิ้งว่า เสื้อว่าช่องไดคก็ตามไลคช่องไดก็ถตามแล้วก็อะไปเขาไปหาอีหล่าครับไปเฟสอีหล่านะมันจะมีแช่่งนีเนาะครับพี่น้องอีหล่าต้องแช่อยู่แล้วหรือกระบอดโจแช่อยู่แล้วเขาก็ทาเขาไปเบิ้งตรงนั้นอย่างไดก็เข้ากระติดตามเนาะแล้วก็ติดตามไปรายการมอลมไมดอนของอีหล่าส่วนสาวน้อยเดอะซีรีส์เบิ้งมือนีก็ตลกอยู่ครับ มือนีก็อาจจะเป็นแบบน้ําจิ้มเนาะอิหลาประทันมากมันเป็นน้ําจิ้มเท่าก็เบิงแบบน้าจิ้มไปก่อนมีความสุกตะลกไปนอยนึงเออตลกคําเยอะพอเดิเบิงเยอะตอนนี้ผมเบิงเบ,บิงเหร้สึกง,ง,งว่าคนเบิงไปสี่หมื่นกว่าคนแล้วครับพี่น้องจังใดก็คอยติดตามกดเบิกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับพี่น้องมือนีผมมีอย่างหลายสวัสดีครับ